อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเหตุการณ์เนี่ยครูมนบอกว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแกตั้งดาวินล่มอ่ะเข้าหัวสนามอ่ะ
ฮะ
ผมผ่านแกลงปั๊บ ผมมารู้เลยปั๊บเฮ้ยอะไรวะพอลงปุ๊บเราเนี่ย
อืม
แบะมือแค่เนี้ยตัวมันก็ตั้งเพราะว่าลงมาเงี้ยพอเราอ้าไปเงี้ยมันก็ปึ๊บ
ตัวตั้ง
เปิดเลย
เปิดเลย
โอ้โหนั่นรอดตายแล้วก็ไป
ยอดต้นมะขาม
แล้วก็อีกเรื่องนะโดดใหม่ๆเลยฝึกจบโดด 3,500 จบใหม่ๆเลยจบดิ่งนะ
ฮะ
แต่ไอ้หลักสูตรอื่นจบมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แต่ว่าเวลาเรามาฝึกดิ่งเนี่ย1 เดือนเนี่ย
ฮะ
เราก็ขึ้นตอนนั้นโดดที่มาลึกอะสมัยก่อนเนี่ยมันต้องใช้ handle ripcord มันต้องดึงตรงนี้เป็นเหล็ก
ครับ ครับ
สมัยนั้นเป็นร่มเขาเรียก PC ร่มมันต้องออกจากสลิปอะถุงสลิปยาวๆอะร่มกลมแต่ว่ามันรอยผ่าเยอะๆแล้วบังคับได้ที่เดี๋ยวนี้เขาเอาพัทยามาไปเล่นกันเห็นป่ะ
ครับ เล่นเรือ
เล่นเรือสมัยก่อนเป็นร่ม PC ไงผมก็เอาขึ้นปุ๊บ โดดปึ้งออกมา handle ripcord เนี่ยมันหลุดซองมันหลวม
อันนี้ไม่ได้โดดแบบออกจากเครื่องบินปุ๊บมันกระตุกเองเหรอ
ซอง อันนี้ดิ่งเหมือนกัน
อ๋อดิ่งลงมาแล้วก็กระตุกแต่เป็นร่มเก่า
แต่เป็นร่มรุ่นเก่า
รุ่นเก่ากลม
แต่ตรงนี้เขาจะต้องใช้ handle ripcord
ๆครับ
เป็นสแตนเลสเนี่ย
ครับ
เราก็โดดปึ้งออกมาปื๊ดพอจะเข้าดึงเอ้ยไหนวะ
เอ้า ด้ามไม่มี
มือกวาน กวาน ติดตึ๊กกระตุกปึ้ง ลมกลางโอ้โหเกือบถึงหลังคาไอ้เกือบถึงยอดตาลนะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ไปตกนู่นติดยอดตาลนู่น
เอาไปติดอยู่ยอดตาลเลย
ยอดตาลล่มไปพาดยอดตาล
โอ้โห
คันนี้ลงไงอ่ะ
นั่น
ดึง reserve
ฮะ
ดึง reserve เมื่อก่อน reserve อันขนาดนี้
ฮะ
ดึง reserve แล้วไต่ reserve ลง
โอ้โห อันนั้นก็เกือบอีกครั้งหนึ่ง
เกือบหลายครั้ง
ไม่แต่ผมว่าต้นมะขามน่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าโอ้ที่ตังน่ากลัวกว่าเยอะโอ้โหถ้าผมลงต้นไม้เนี่ยสงสัยมันเสียบหมดเลย
โอ้โหพี่
เหมือนไก่ปิ้งเลย
ไม่สิมันจะเป็นเล็กๆน้อยๆเลยแหละผมว่านะเพราะ
เสร็จ